มั่นใจไหม ถ้ามั่นใจบวชได้คำถามคือบรรลุธรรมได้ไหม เราจำไว้อะไรที่ขวางการบรรลุธรรม อนันตริยกรรม กรรม5อย่างที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพุทธเจ้าห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกกัน ถ้าเราไม่ได้ทำ5ข้อนี้ยังบรรลุธรรมได้ อันนี้ทั้งฆราวาสทั้งพระถือเหมือนกันหมด แต่มันจะมีในฐานะพระถ้าทำปาราชิก4ข้อเนี้ยบรรลุธรรมไม่ได้ ถ้าอย่างอื่นไม่ขวางกั้น ฆ่ามนุษย์ ฆ่ามนุษย์ ทำ อะไรวะลืม ปาราชิก4มีอะไรบ้างนะ ฆ่ามนุษย์ขโมยเงิน เสพเมถุน อวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน4ข้อเนี้ยถ้าพระภิกษุทำ ตาลยอดด้วนเลยบรรลุธรรมไม่ได้ แม้จะอยู่ในฐานะคราบพระภิกษุก็ตามแต่ถ้าทำ4ข้อนี้บรรลุธรรมไม่ได้อีกแล้ว
พระปลอมเลย
เป็นพระปลอมเลยบรรลุไม่ได้ด้วยนะ
อาจารย์